ประเทศเดียวที่จะไม่ไปเที่ยวก็คือประเทศจีน ห้องน้ำแย่มากเลย
ห้องน้ำจีนนะครับ ที่จริงมันแย่ไหมมันอยู่ที่เมืองนะ อย่างผมไปที่ชนบทอ่ะอันเนี้ยแย่จริงนะครับ ก็คือเป็นห้องน้ำเปิดเลยอ่ะเปิดคืออะไรรู้ป่ะไม่มีประตูล็อกเลยนะเปิดมาก็คือนั่งสมมติว่าเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยก็คือมองไปเห็นอากาศเลยนะ <laughs> แต่ว่าที่จริงอ่ะสกปรกไหมต้องบอกว่าเลยว่า แล้วแต่ที่จริง ๆ แต่ว่าส่วนมากก็แค่แบบผู้ชายอย่างเงี้ยสกปรกจริงๆนะแบบที่ฉี่เงี้ยเราต้องเดินถอยหลังไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนรู้ป่ะทำไมเวลาฉี่ต้องเดินถอยหลังเรื่อยๆเพราะว่าคนแรกอ่ะมันฉี่ห่างใช่ป่ะมันก็จะหกตรงนี้ แล้วคนต่อไปมันก็จะห่างขึ้นห่างขึ้นห่างขึ้นเพราะเขาไม่อยากเหยียบฉี่แล้วก็ขามันต้องยืนอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะ แต่ถ้าห้องน้ำในแบบอย่างผมนักศึกษาอย่างเงี้ยต่างชาติก็ห้องน้ำดีนะก็เป็นแบบสะอาด แล้วก็ในมหาลัยอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นนั่งยองๆคนจีนมันเยอะใช่ไหมบางคนเขากลัวสกปรกไงส่วนมากก็เลยให้นั่งยองๆแล้วเขาบอกว่าแบบเนี้ยมันจะทำให้แบบขับถ่ายได้เร็วกว่า แล้วจะดีต่อสุขภาพ คนจีนเขาจะแบบให้ความสำคัญกับสุขภาพมากอันนี้ ถ้าไปจีนนะครับ แนะนำว่านั่งยองๆดีกว่า แนะนำนะครับ ปลอดภัยกว่านะ